อิชิอินะคะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ตอนแรกนึกว่าจะได้มาเป็นกุนซือทีมชาติไทยแล้ว แต่ว่าก็มีเหตุการณ์เข้าซะก่อนนะคะ แล้วเขาไป ให้สัมภาษณ์กับช่องคิดไซโค้ง
อ่า
พูดถึง
เจ้าเจใช่ไหม
พูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยนะคะ คือถ้าถามเนี่ยอิชิอิเนี่ยเคยพาบุรีรัมย์คว้าทริปเปิลแชมป์สองฤดูกาลติด
อืม
แล้วก็ถูกโยกมาเป็นประธานเทคนิคของทีมชาติไทย
อืม
แต่สุดท้ายขอลาออก เขาบอกว่า ความแตกต่างระหว่างฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นตลอด สาม ปีนะเพราะว่า คือนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของการติดทีมชาติ บางคนเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติไม่ไป อันนี้คือความคิดเห็นของอิชิอินะคะ
อืม
แต่เขาบอกว่ามันต่างกับที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใครที่ถูกเรียกติดทีมชาตินี่คือโอ้โหมันเป็นเกียรติอย่างมาก
อืม
แม้จะบาดเจ็บแต่ก็อยากจะติดทีมชาติพยายามที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้สภาพร่างกายเนี่ยฟิตพร้อมกลับมาลงเล่นทีมชาติให้ได้มากที่สุด
อืม อืม
ซึ่งอิชิอิบอกว่าตรงเนี้ยเรื่องการติดทีมชาติเรื่องความภาคภูมิใจที่ได้มีธงไตรรงค์อยู่ที่หน้าอกเนี่ย
อืม
มันควรจะ แก้ไข
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่านักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไปเล่นที่ยุโรปกันเยอะ มีกระจายไปเล่นในหลากหลายลีกในยุโรป
อืม
พอนักเตะหลายลีกในยุโรปมารวมตัวกันในทีมชาติ มีนักเตะจากเจลีกที่ไปเล่นในทีมชาติก็กลายเป็นว่าอ่ะอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
อืม
ก็มาทำความรู้จักกันในแคมป์ทีมชาติ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพราะทุกคนน่ะความใฝ่ฝันอยากจะไปเล่นในยุโรปเหมือนกันหมดแหละ หรือไม่นะ เอาอันนั้นน่ะมาเป็นประสบการณ์ให้ตัวเอง
อืม
แล้วก็เอาไปบอกต่อกับเพื่อนที่เล่นในเจลีกด้วยกันเองในสโมสรด้วยกันด้วย
อืม
มันก็เลยมีความฮึกเหิมทุกครั้งที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ ทีนี้พอไปดูเนี่ยญี่ปุ่นเมื่อก่อนถ้าไปเจอทีมในยุโรปอะ
อืม
หลายคนก็บอกโอ้โห ยังไงก็แพ้
อืม
แต่หลังๆก็แน่ชนะสเปน ชนะตุรกีแล้วอย่างชนะเยอรมัน
อืม
จนถึงขั้นเยอรมันต้องปลดโค้ชอะ
อืม
ส่วนโอกาสที่ฟุตบอลไทยจะไปบอลโลกอิชิอิบอกแบบนี้นะคะว่า จริง ๆ ฟุตบอลไทยเนี่ยนะคะเป็นบอลที่มีเกมบุกดีนะนักเตะมีพละกำลังมีความแข็งแกร่ง ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไปดูอ่ะเป็นบอลระบบที่เกมรับดี ถ้าเกิดว่าเอาข้อดีของไทยที่มีอยู่แล้ว ไปเพิ่มกับข้อดีที่ญี่ปุ่นเขามีแล้วอิชิอิก็มีแบบแผนนั้น เอามารวมกันเนี่ย ก็น่าจะทำให้บอลไทยไปบอลโลกได้ แต่ก่อนอื่นเลยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องมีเป้าหมายก่อน และสโมสรทุกสโมสรต้องร่วมมือกัน จะไปได้เมื่อไหร่เนี่ยต้องอยู่กับความจริงจังแหละ ตอนนี้ สำหรับอิชิอิคือยังไม่ได้เริ่ม ถ้ายังไม่เริ่มอ่ะมันเข้าไปไม่ได้
อืม
อิชิอิเขาบอกนะถ้าถ้าตัวเขาได้เข้าไปทำงานเนี่ยก็น่าจะเริ่มได้แล้วแหละ แล้วถ้าได้เริ่มจริงๆอ่ะก็ค่อยวางแผนกันต่อแล้วก็จะได้รู้ว่าโอเค เป้าหมายที่บอลไทยจะไปบอลโลกคือเมื่อไหร่ แต่ถ้ายังไม่เริ่มเนี่ยให้ถามว่าเมื่อไหร่อ่ะมันก็ตอบไม่ได้ ส่วนโอกาสที่อิชิอิจะมาคุมทีมชาติไทยในอนาคตอิชิอิก็บอกนะคะว่า ถ ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาแล้วตกลงกันได้ ก็ยังมีโอกาส
อืม
ที่จะมาคุมทีมชาติไทย เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะทำ
อืมจริงๆเขาพูดหลายเรื่องนะเอ่อพูดเรื่องแบบว่าจริงๆแล้วเหมือนกับหลังคิงคัพเนี่ยเขาจะต้อง
อืม อืม
อ่าจากที่คุยไว้อะเขาจะต้องขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชแต่พอสุดท้ายก็มาดามมาดามแป้งก็บอกว่าอ่าไม่แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเฮดโค้ชนะโค้ชก็
ค่ะ อืมอืม
อืม
ยังเป็นมาโน่เขาก็บอกเอ้ยแล้วประธานเทคนิคแหละเขาเป็นประธานเทคนิคอย่างเดียวก็ได้
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาอยากทำงานน่ะเพราะประธานเทคนิคเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญ
อืม
วางแผนวางโครงสร้างต่างๆก็สุดท้ายก็ไม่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 มีการแต่งตั้งอะไรเกิดขึ้น นะแต่ว่าพี่ว่า keyword ของ ของเขาอะที่พูดถึงเรื่องของฟุตบอลโลกของทีมชาติไทยตรงเนี้ยมันฟังแล้วมันก็สะท้อนเลยนะเขาที่เขาบอกว่ามันอยู่ที่ว่าจะเริ่มจริงจังตอนไหน
อืม
อยู่ที่ว่าจะเริ่มจริงจังตอนไหนคือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ขึ้นมาหลายปีแล้วนะไทยลีกเราก็จริงจังนะแต่ในมุมมองของเขามันไม่มีความจริงจังอะ
มันต้องเริ่ม ค่ะ
มัน
คือมันไม่มีความจริง
มันยังจริงจังไม่พอ
อืม
มันเออในระดับเขาเนี่ยจริงจังของเขากับจริงจังของเราเนี่ย
เออนะมันยังจริงจังไม่พอ มันคนละคนละเรื่องกันเลย
เออมันเหมือนเพลงพี่ปูแหละจริงจังแค่ไหนอะแค่ไหนเรียกจริงจัง
เออ
แล้วพี่ชี่ว่านะคำว่าจริงจังของอิชิอิอาจจะไม่ใช่แค่จริงจังนะตอนนี้
ใช่ป่ะ
มันต้องเป็นการจริงจังที่มีการวางแผนระยะยาว
อันนั้นแหละแบบนั้นเลย
ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างไรต่อ
ถูกต้อง แล้ว ใช่มันไม่ใช่แค่สมาคมด้วยสโมสรจริงจังไหม
ค่ะ อืม
แฟนบอลพร้อมจะจริงจังไหมเออ
การ การ
อืม
คือ
การพัฒนาเยาวชนมันจริงจังหรือเปล่าไง
หลายอย่างหลายอย่าง
เออคือมันต้องจริงจังไปพร้อมกันนะครับทุกองคาพยพเอางี้ดีกว่าที่เขา
ก็
ที่เขาเผยมุมมองมาเนี่ยระดับ อิชิอิ จริงๆผมก็เสียดายนะพี่กุย
อืม
น่าจะอยู่ในเมืองไทยต่อเราไม่น่าปล่อยบุคลากรแบบเนี้ย
อืม
กับประเทศญี่ปุ่นเลย
อืมนะ
นะฮะอืม
ก็จริงแล้วที่เขาทำบุรีรัมย์เนี่ยบุรีรัมย์นี่องค์ประกอบพร้อมด้วยถูกไหมแต่เนี้ยถ้าขยายสเกลขึ้นมาเป็นทีมชาติไทยเนี่ย องค์ประกอบมันได้ได้อย่างนั้นไหมอันนี้ก็ต้องดูว่าความจริงจังของเขาที่เขาพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องหยิบมาพิจารณาว่า บางทีสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็จริงของเขาเพราะการจะไปบอลโลกไม่ใช่เรื่องเล่นๆหลับหลับตาฝันแล้วจะตื่นขึ้นมาแล้วไปได้เลย
อืม ค่ะ
นะมันต้องจริงจังอ่ะต้องจริงจังในระดับอุทิศตัว
ญี่ปุ่นนี่เขาวางแผนหลายปีนะ
โอ้ย
อืม
โหตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วฮะที่บอกว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกภายในปี สองพันห้าสิบอะตอนนั้นมีแต่คนหัวเราะกันเพราะญี่ปุ่นตอนที่ผมยังเป็นเด็กอะ
ค่ะ
อืม
ยังไม่เคยไปบอลโลกแม้แต่สมัยเดียว
อืม
แต่พอปีสองพันห้าสิบ
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันดูมีความเป็นไปได้เลยนะ
มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ก็จริงเรามีบุคลากรที่ดีจากอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก่อนก่อนก่อนอิชิอิ
<laughs> อืม
เรามีอาจารย์นิชิโนะใช่ไหม
อ่า
ใช่
นิชิโนะนี่เขาก็ระดับ <laughs> เขาก็ระดับอาจารย์นะเขาก็ระดับไปฟุตบอลโลกมาแล้วอ่ะ
คือญี่ปุ่นเวลาเขาจะทำอะไรเขาจริงจังพี่เคยพี่ชี
นะ
ใช่
เคยไปประชุมกับเจลีก
อืม
ที่ที่บริษัทเจลีกที่ญี่ปุ่นนะตอนปีห้าเก้าเขาบอกว่าเขาจะทำให้การแข่งขันฟุตบอลเจลีกเนี่ยเป็นเป็นลีกระดับต้นของเอเชียมีคนติดตามตอนนั้นพี่ชี
อืมอืม อืม
ไม่มีใครดูเจลีกเลยอ่ะแล้วใครจะไปติดตามจะเป็นระดับต้นยังไงพอมาตอนนี้นี่ไงสยามกีฬาถ่ายทอดสดอยู่ทุกสัปดาห์คนติดตามกันเยอะแยะเต็มไปหมด
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมนะ
อืม
เออนะ
ก็
จริงจังแค่ไหนนะฮะให้ให้ให้ดูให้ดูเหตุการณ์ดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นกับทีมชาติก็แล้วกัน
อ่า
ค่ะ
เออนะ
จริงจังแค่ไหนนั่นก็ชัดเจนเลยนะ
เออนะ
เราเหมือนเราเดินถอยหลังไงไม่รู้
<laughs> เออ
เรื่องทีมชาติเนี่ยเอาละ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา